เสื้อผ้าผู้หญิงรองเท้าอะไรอย่างนี้ครับดูครับเสื้อผ้าราคาแค่หนึ่งร้อยสามสิบสองบาทเนี่ยนะครับถูกมากนะครับมีเครื่องวัดไข้ด้วยนะครับผมเจลล้างมืออะไรอย่างนี้ครับสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนี่ยแบบเป็นหลอดก็มีนะครับผมเจลล้างมือเป็นหลอดหลอดละหกสิบเก้าบาทนะครับผม ครับผมก็สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับช่อง บาราแรง Channel นะครับผมก็ผมก็จะมา แนะนำ แอป ที่มีชื่อว่า youpik นะครับผมซึ่ง เจ้าแอปตัวนี้เนี่ยเป็นแอปที่อยู่ในเครือเดียวกันกับ lazada นะครับผมซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยยังไม่รู้จักแอปนี้นะครับผมผมก็จะมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักกันนะครับผมแล้วก็เจ้าตัวแอปนี้เนี่ยส่วนใหญ่เลยนะครับผมเขาจะนำสินค้าจากแอป youpik เนี่ยไปขายในแอป shoppee นะครับผมหรือว่าแอปต่างๆหรือว่าขายใน Facebook อะไรต่างๆนะครับผมซึ่งเจ้าแอปตัวนี้เนี่ยสินค้าเนี่ยถูกแล้วก็ดีนะครับผมราคาถูกถูกจริงนะผมเข้าไปดูแล้วนะครับผมซึ่งสำหรับผู้หญิงนะครับที่อยากซื้อเสื้อผ้าเครื่องสำอางอะไรต่างๆนะครับผมมีขายครับแล้วก็ราคาถูกด้วยนะครับผมซึ่งจะมีแม่ค้าหลายคนเนี่ยเอาเนี่ยแหละครับเสื้อผ้าจาก youpik ไปขายใน shoppee นะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมใครที่ยังไม่ได้สมัครแอปนี้นะครับผมก็อย่าลืมไปสมัครกันนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะเข้ามาดูในตัวแอปกันนะครับผมซึ่งในตัวแอปก็หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมซึ่ง เห็นไหมครับก็จะมีสินค้าต่างๆมากมายให้เราเลือกชมนะครับผมเนี่ยเห็นไหมครับสำหรับเสื้อผ้าผู้หญิงรองเท้าอะไรอย่างนี้ครับดูครับเสื้อผ้าราคาแค่หนึ่งร้อยสามสิบสองบาทเนี่ยนะครับถูกมากนะครับผมเนี่ยกางเกงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าอย่างนี้ผมว่ามันน่าจะถูกกว่าใน shoppee ด้วยนะครับเพราะว่าส่วนมากคนใน shoppee เนี่ยจะเอาสินค้า จากแอป youpik เนี่ยไปขายใน shoppee นะครับผม ซึ่ง ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาดูในแอปนี้ก่อนเผื่อสนใจที่อยากจะซื้อนะครับผมนี่ครับมีรองเท้าหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทถูกมากนะครับผม อ่าเนี่ยครับกางเกงอย่างเช่นกางเกงตัวเนี้ยดูสิโอ้โหลายสวยลายสวยมากนะครับซึ่งถูกมากนะครับเนี่ยอย่างชุดชุดผู้หญิงอะไรอย่างเนี้ยครับโอ้โหชุดแฟชั่นอย่างเงี้ยถูกจริงๆครับหนึ่งร้อยสามสิบหกบาทเท่านั้นเองครับซึ่งมันอาจจะมีทั้งจัดส่งในต่างประเทศหรือว่าในประเทศไทยนะครับก็ลองเข้ามาดูกันได้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมใครที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกนะครับก็ไปสมัครสมาชิกด้วยแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดตรงนี้ด้วยนะครับผมอ่าใส่โค้ดแล้วจะได้อะไรใส่โค้ดแล้วคุณจะได้ส่วนลดสามสิบบาทในการซื้อสินค้านะครับผมได้คูปองส่วนลดสามสิบบาทนั่นเองนะครับผมอย่าลืมเลยสำคัญเลยคือต้องใส่โค้ดตรงนี้นะครับที่ผมขึ้นมาให้นะครับผมอ่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่หมวดหมู่กันบ้างหมวดหมู่ก็จะมีแฟชั่นผู้หญิงแฟชั่นผู้ชายอะไรทาเด็กทารกกระเป๋าเครื่องประดับเครื่องครัวเครื่องใช้อะไรต่างๆนะครับผมมีซูเปอร์มาร์เก็ตมีของกินด้วยนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กพัดลมอย่างเงี้ยพัดลมแอร์ อะไรต่างๆนะครับผมของสัตว์เลี้ยงก็มีนะครับผมตุ๊กตงตุ๊กตาพวกนี้นะครับก็เดี๋ยวเราไปที่หมวดที่แฟชั่นแล้วกันเพราะว่าผมคิดว่าผู้หญิงน่าจะสนใจนะผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะผมก็น่าจะสนใจใน แอปนี้ครับเพราะว่าสินค้าเนี่ยถูกมากนะครับผมเนี่ยเห็นไหมครับอย่างชุดเสื้อผ้าอะไรต่างๆนะครับผมตัวละไม่ถึงร้อยก็มีนะครับผม อ่าถ้าเราสั่งเยอะคือว่าคุ้มนะผมว่าคุ้มเพราะว่ามันก็จะส่งทีเดียวไม่เสียค่าจัดส่งเยอะอะไรอย่างนี้นะครับผมเนี่ยเห็นไหมครับเสื้อผ้าแฟชั่นผู้หญิงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูผู้ชายกันบ้างนะครับผมนี่ครับผมผู้ชายนะครับโอ้โหเสื้อ กางเกงอะไรต่างๆนะครับผมเฮ้ยเนี่ยเห็นไหมครับมีแบรนด์ของ จี คิว ด้วยนะครับผมซึ่งเป็นแบรนด์ที่ดังเหมือนกันนะครับแบรนด์เสื้อของ จี คิว นะครับผม ก็เข้ามาดูกันได้นะหาเสื้อเท่ๆเนี่ยครับโอ้โหเสื้อผ้าแฟชั่นนะครับผมโอ้โหลาย ถือว่าเป็นเรียกว่า แนวแรปเปอร์แรปเปอร์หน่อยนะครับผมราคาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทนะครับผมมีเสื้อยีนมีหน้ากากอนามัยด้วยนะครับนี่เห็นไหมเสื้อกางเกงอะไรต่างๆนะครับอย่างเช่นลายนี้โหผมว่าสวยนะลายนี้นะเหมาะสำหรับพวกแรปเปอร์อะไรอย่างเนี้ยครับผู้ชายเป็นเสื้อแบบตัวใหญ่ๆอะไรอย่างนี้นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสามบาทค่าจัดส่งยี่สิบสี่บาทเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูข้างหน้ากันบ้าง อ่าก็จะมีบอกสินค้ามาใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ เอาไปดูซิสินค้ามาใหม่มีอะไรบ้าง เส้นกล่องใส่รองเท้าห้าสิบห้าบาทนะครับมีหม้อไฟฟ้าสินค้ามีเยอะ ผมว่าเยอะไม่แพ้กับ Shopee Lazada เลยนะแล้วก็ราคาก็ถูกด้วยนะครับผม อ่าอย่างเช่นเสื้อตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ ลายดูดีนะผมว่าลายสวยด้วยใครที่อยากเป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับผมอยากขายสินค้าออนไลน์นะครับผมผมแนะนำว่าแอป youpik เนี่ย สามารถ เอาสินค้าเนี่ยไปขายได้ก็คือการเขาเรียกว่าขายแบบ dropship นะครับก็คือเราสามารถเนี่ยก๊อปรูปจากในตัวแอปเนี่ยไปโพสต์ขายใน Facebook ได้นะครับผมซึ่งถือว่าดีนะครับผมเจ้าตัวนี้ หาเงินได้อีกประเภทหนึ่งก็คือนะครับผมถ้าเราสมมุติว่าเรามาสมัครเป็น youpik นะครับผมเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับผมจากการขายสินค้านะครับผมอย่างเช่นสินค้ารองเท้าตัวนี้นะครับผมราคาเจ็ดสิบสองบาทเราก็จะได้ค่าคอมอีกสองบาทหกสิบเก้าสตางค์อะไรอย่างนี้นะครับถ้าเราขายสินค้าที่แบบสูงๆราคาสูงๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นคอมมิชชั่นอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างเช่นเครื่องกรองน้ำร้อนอะไรอย่างเงี้ยครับ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับถ้าสมมติว่าเราขายได้เราก็จะได้ค่าคอมเจ็ดร้อยแปดสิบสามบาทนะครับผมอ่าเห็นไหมครับมีโทรศัพท์มือถือขายด้วยนะครับใครที่อยากเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับอย่าลืมมาสมัครเป็น youpik เขาเรียกว่า YouPicker นะครับผมก็มาสมัครนะครับผมใช้โค้ดของผมเนี่ยนะครับก่อนจะสมัครสมาชิกนะครับผมอย่าลืมใส่โค้ดของผมด้วยนะครับผมซึ่งถ้าเราขายได้เยอะเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นเยอะนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือสินค้าผมว่ามันสินค้ามันถูกจริงๆนะครับแล้วก็มีมีเครื่องวัดไข้ด้วยนะครับผมซึ่งตอนนี้อยู่ในช่วงโควิดใช่ไหมครับเราสามารถใช้สินค้าพวกนี้เอามาขายในเขาเรียกว่าตามกระแส อ่าอย่างเช่นแอลกอฮอล์ล้างมืออย่างเนี้ยเห็นไหมครับเราสามารถซื้อมาขายได้นะครับผมซื้อแบบซื้อมาเยอะๆทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาขายอ่าถูกถูกมากนะครับผม แล้วก็สินค้าผมว่าเป็นสินค้าที่ดีได้มาตรฐานด้วยนะครับผมอย่างเช่นหมวกเขาเรียกว่าหมวกป้องกันไวรัสนะครับผมเนี่ยเห็นไหมครับเราสามารถซื้อเอามาโพสต์ขายในเฟซอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผมเรามาขายเราก็ได้กำไรด้วยช่วงนี้ก็คือแบบหลายคนก็ว่างงานนี่แหละครับคือโอกาสของคุณนะครับสามารถเอาสินค้าเนี่ยมาโพสต์ขายได้นะครับเดี๋ยวดูสินค้าอื่นดิเนี่ยเจลล้างมืออะไรอย่างนี้ครับสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนี่ยแบบเป็นหลอดก็มีนะครับผมเจลล้างมือเป็นหลอดหลอดละหกสิบเก้าบาทนะครับผมถ้าอยากได้ค่าคอมอย่าลืมว่าต้องต้องสมัครเป็น youpik Choice นะครับผมผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าไม่สมัครจะได้ค่าคอมหรือเปล่านะครับอ่าอย่างเช่นเสื้อฮูดตัวนี้สวยนะผมว่าเป็นแฟชั่นสำหรับวัยรุ่นเลยนะครับผมหนึ่งร้อยสามสิบแปดบาทเองนะครับผมสินค้ามีเยอะแยะมากมายนะครับผมอ่ากลุ่มก็มาแนะนำประมาณนี้นะครับผมซึ่งเจ้าแอปตัวนี้เนี่ยหลายคนยังไม่รู้จักผมก็เลยอยากจะให้คนเนี่ยรู้จักกันเยอะมากขึ้นนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมมาสมัครกันเยอะๆนะครับผมแล้วอย่าลืมใส่โค้ดในตอนที่สมัครอย่าลืมใส่โค้ดตรงนี้ไว้ด้วยนะครับผมโค้ดของผมเองนะครับจะได้ส่วนลดนะครับผมถ้าไม่ใส่โค้ดจะไม่ได้ส่วนลดนะครับอ่าสิ่งสำคัญเลยคือต้องใส่โค้ดนะครับผมเราก็สามารถใช้แอปตัวนี้เป็นแอปหาเงินของเราได้นะครับผมก็คือสามารถเอาสินค้ามาขายในเฟซอะไรอย่างนี้นะครับผมนะครับอย่าลืมนะครับช่วงนี้ต้องพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสครับผมใครที่อยากจะขายของออนไลน์นะครับผมแอปตัวนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่อยากขายของออนไลน์นะครับผม ก็ไปสมัครแล้วก็มาขายกันได้นะครับผม ก็ถ้าหากผมให้ข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดคอมเมนต์ได้นะครับผมถ้ามีอะไรที่อยากจะคอมเมนต์บอกกันได้ก็บอกกันได้นะครับผมก็วันนี้ก็พอเท่านี้นะกันนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า นะครับผมสวัสดีครับ